เชฟชอบทานปลาดุกมากๆเลยนะครับ ก็เลยทำเมนูนี้ขึ้นมาครับ ผัดเผ็ดปลาดุกสูตรใต้นะครับ เข้มข้นราดกับข้าวเนี่ยข้าวสวยหมดหม้อเลยครับ เริ่มจากพริกจินดา หอมแดงกระเทียมนะครับ แล้วก็ตะไคร้ ข่าอ่อน ขมิ้นครับ เราจะโขลกเป็นเหมือนเครื่องแกงก่อนนะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย แล้วก็ตามด้วยกะปิหวานของเชฟจอมหอมครัวเนี่ยแหละครับแล้วก็โขลกทุกอย่างให้เข้ากันให้หมดเลยครับ ทำเครื่องแกงออกมาก่อนเลยครับ สีสันสวยงามมากๆเลยนะครับ คราวนี้ก็ตักขึ้นมาครับ พักไว้ก่อนเลย ไปเริ่มตั้งกระทะครับ ใส่น้ำมันลงไปท่วมๆเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยแป้งทอดกรอบลงไป คนๆให้แป้งทอดกรอบเนี่ยละลายลงในน้ำมันให้หมดเลยนะ แล้วก็นำเนื้อปลาดุกเนี่ยครับลงไปทอดเลยครับ คราวนี้แป้งทอดกรอบเขาก็จะมาจับตัวที่เนื้อปลาดุกนะครับ ทำให้ปลาดุกของเรากรอบขึ้นมาครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับ ทำให้ปลาดุกกรอบแล้วก็ ไม่กรอบนานครับ ดูสิครับ สีสันเขาน่ากินมากๆเลยนะครับ แล้วก็ไม่ติดกระทะอีกต่างหากนะ เมื่อทอดจนกรอบเกรียมตามที่ต้องการแล้วก็ตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนเลยครับ คราวนี้ก็ไปตั้งกระทะใหม่อีกทีนึงครับ ใส่น้ำมันลงไปแล้วก็นำเครื่องที่เราโขลกเมื่อกี้นี้นะครับ ลงไปผัดให้หอมเลยครับ สังเกตเห็นได้ว่าพริกแกงของเราที่โขลกเองเนี่ยนะครับ เขาจะมีความสดมากๆเลยนะ แล้วก็มีความเหลืองๆนิดๆ เติมน้ำลงไปนิดหน่อยครับ เอาให้คลุกคลิกคลุกคลิกหน่อยครับวันนี้ ต่อไปก็ปรุงรสชาติด้วยซอสหอยนางรมครับ ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำตาลทรายอีกเล็กน้อยครับ ใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ รสชาติเอาที่ชอบของแต่ละคนเลยครับ คนทุกอย่างให้เข้ากันครับ แล้วก็โรยปลาดุกของเราลงไปได้เลยครับ เทลงไปแล้วก็ผัดให้ปลาดุกของเราเนี่ยคลุกเคล้าเข้ากับ น้ำแกงหรือน้ำซอสที่เราผัดไว้เนี่ยครับ โรยใบมะกรูดฉีกลงไปเพิ่มกลิ่นหอมครับ ผัดต่ออีกเล็กน้อย แล้วก็ตามด้วยใบโหระพาครับ ผัดต่อเลยครับ โอ้โห ดูสิครับ น่ากินมากๆเลยอะ ปลาดุกจะมีความกรอบนะครับ แล้วก็มีสีสันของขมิ้นเข้ามานะครับ น่ากินสุดๆ มีความเคลือบแล้วก็ชุ่มฉ่ำอยู่ในตัว มีความกรอบแล้วก็ชุ่มฉ่ำนะครับ ราดกับข้าวสวยร้อนๆ ข้าวหมดหม้ออีกแล้วครับ เมนูนี้ลองทำตามกันดูครับ